มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกิดอะไรขึ้นเฉลิมประกาศตัดขาดทักษิณวันลูกชายโพสต์แบบนี้ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวกรณีมีรายงานข่าว ระบุว่านายทักษิณชินวัตร อดีตนายรัฐมนตรีพูดแบบใหญ่โตว่าตนเป็นคนกวนโอ๊ยทั้งพ่อทั้งลูก เลยไม่ให้ตำแหน่ง บอกว่านายทักษิณเข้าใจผิดตนไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับคุณ ตนมีความสุขพูดอะไรระมัดระวังบ้าง คุณใหญ่โตได้ในพรรคของคุณ นายทักษิณไล่ตนออกสิ นึกถึงแก้คดี 8 คดีให้คุณแล้ว ตนคิดว่านายทักษิณจะเปลี่ยนนิสัย แล้วเวลาพูดถึงตนอย่าเอ่ยมือเอ่ยเท้า เพราะไม่สุภาพ และตนก็มีมือมีเท้าที่จะเอ่ยถึงเหมือนกัน ตนจะหันหลังให้นายทักษิณตลอดชีวิต ที่พูดมาทั้งหมดถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิต ที่ผ่านมาผมไม่ได้สนิทกับครอบครัวนายทักษิณ ผมสนิทเพียงนายทักษิณและคุณหญิงพจมานดามาพงษ์เท่านั้น แต่หลังจากนี้คงไม่มีอะไรต้องพูดกันอีก มันสายเกินไป ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าว ด้านนายวันอยู่บำรุงอดีตสสเพื่อไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยเป็นเนื้อเพลงของวงไมโครระบุว่าบอกมาเลยให้รู้กันไป ให้อยู่หรือไปก็บอกมา #บอกมาคำเดียว ต่อมานายวันยังโพสต์อีกว่าผมไม่เคยพูดจาให้ร้ายพรรคเพื่อไทย ผมไปพูดกวนโอ๊ยใครที่ไหนเมื่อไหร่ไม่ทราบครับท่าน กระทั่งช่วงค่ำนายวันยังได้มาไลฟ์ชี้แจง ข่าวดังกล่าวระบุว่าผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน ไม่รู้ว่าข่าวนี้มาจากไหนและไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนให้ข่าว เห็นในเนื้อข่าวบอกว่าพ่อกับตนไปพูดกวนโอ๊ย ตนยืนยันว่าไม่เคยพูดจาให้ร้ายพรรคเพื่อไทยแม้แต่ครั้งเดียว ถามว่าน้อยอกน้อยใจบ้างหรือไม่ บางเรื่องมีไหมก็มี แต่ก็ได้แต่บ่นน้อยอกน้อยใจ แต่ก็ไม่เคยไปพูดจาให้ร้ายพรรค และตนก็จำไม่ได้นึกไม่ออกเพราะไม่เคยทำผมไม่เคยพูดจากวนใส่ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคแม้แต่ครั้งเดียว ยังงงอยู่ ผมยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อว่าข่าวนี้จริงหรือเท็จอย่างไร แต่ว่าเนื้อข่าวบอกว่าท่านทักษิณด่าผมพูดจากวนโอย แต่ผมไม่เคยพูดจากวนใคร ผมรู้จักเล็กรู้จักโต รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ผมยังไม่รู้ข่าวว่ามาจากใคร เดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วจะไปคุยกับคุณพ่อ นายวันกล่าวต่อว่าหรือว่าบุคลิกของตนเองกวน ตนก็ไม่ทราบ ตนอยู่พรรคเพื่อไทยเคยพูดมาตลอดว่าตนไม่ไปไหนหรอก ตนจะอยู่เพื่อไทยไปตลอดจนกว่าเพื่อไทยจะไม่รักตน ไม่รักครอบครัวของตน ไม่ให้โอกาสพวกตน เรื่องนี้พูดไว้เท่านี้พอ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ